สวัสดีเจ้า วันนี้จะไปตี้เฮือนะเจ้า จะไปทำงานเนาะ ก็คือซิปของเฮือเนี่ยมันหลุ ก็เลยจะไปซ่อมเจ้า ไปคนเดียวเจ้า ปั่นจักรยานไปนะเจ้า
ตี้นี่จะมีโฮงเก็บของ เป๋นโฮงตี้แบบว่าป้องกั๋นอย่างดี แล้วก็เฮาสามารถล็อกกุญแจได้ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนบ่มีนี่ก็อันตรายหน้อยนึ่งนะเจ้า เพราะว่าโจรขโมยมันก็มีเนาะตี้นี่ ก่อนตี้จะไปตี้เฮือก็จะไปซื้อเข็มกับด้ายตี้มันทนๆ ก่อน ก็จะมีห้างตี้ขายแบบของใช้ทั่วไปอะเจ้า ประมาณแบบพวกเข็ม เสื้อผ้า ของใช้จิปาถะอะหยังหมู่นี้ ของ 20 บาทบ้านเฮา แต่ตี้นี่มันบ่ใจ้ 20 บาทอี้บ่ดาย ก็ได้โหลมาสองโหล เอาไว้ใส่แอปเปิ้ล ก็ตางผ่านก็จะผ่านดงแอปเปิ้ลนะเจ้า เป๋นแอปเปิ้ลข้างตางเนาะ บ่มีใครสนใจ๋ ดกแต๊ดกว่านะ พอได้ของเสร็จนะก็ปั่นจักรยานไปก็จะผ่าน นี่เจ้า เป๋นดงของข้าวโพด เนี่ย แถวนี้ก็จะแม่นหมดเลย ของกิ๋นข้างตางเนาะ มีแอปเปิ้ล มีเชอร์รี่ ผลไม้หลากหลายหื้อเก็บกิ๋นข้างตาง ต๋อนนี้ก็มาเถิงตี้เฮือเรียบร้อยแล้ว เป๋นแคมปิ้งพลัสนะเจ้า ก็มีคนมาเจ้าหลากหลาย มีรูปแบบหลากหลายนะ แคมปิ้งตี้นี่สะอาดสะอ้าน มาเถิงก็จัดก๋านเข้าไปดูเฮือเลยเจ้า ก็มาผ่อว่ามันเป๋นจาใดเนาะ นี่ซิปมันขาดจาอี้นะเจ้า ก็จัดก๋านเย็บหื้อมันแล้ว พอมันแล้วเฮาก็ปิ๊กบ้านเจ้า พอปิ๊กบ้านเฮาก็ขับไปเรื่อยๆ ในแคมปิ้งพลัสก็จะมีของกิ๋นหื้อกิ๋นตวยนะเจ้า เก็บกิ๋นได้สบาย นกก็ตอดไปพ่อง อันนี้มันเป๋นลูกพลัมนะเจ้า พลัมอะสังก็บ่ฮู้ เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวแต๊เปรี้ยวว่า ถ้าจะเก็บนี่น่าจะเก็บดองได้นะ ต๋อนมันเขียวๆ ตุ๊กต๋าบ่ได้มาผ่อ นี่แอปเปิ้ลก็มี เก็บบ่หวั่นบ่ไหวของกิ๋นนี่นะ เสียดาย กิ๋นปอบ่เสี้ยงตี้นี่นี่ นี่ขนาดตี้แคมปิ้งมันยังมี นับอะหยังกับข้างตางมันจะบ่มี แต่ก็แปลกแปลกนะ คนตี้นี่เขาบ่ชอบกิ๋นกั๋น เขาบ่เก็บกิ๋นกั๋นเลย เพราะว่ามันรสชาติมันบ่หวาน มันเปรี้ยว ส่วนมากคนตี้นี่เขาไปซื้อกิ๋นกั๋นตี้ห้าง นี่มาผ่อแอปเปิ้ลน้อยตวย ว่าจะดองเหมือนกั๋น แต่ว่ามันฝาดก็เลยบ่ได้เก็บสักกำ ไว้แหมติ๊ดนึ่งสักติ๊ดสองติ๊ดก้อยมาผ่อแหมใหม่ หื้อหน่วยมันก่ำลังดีๆ หน้อยนึ่งแล้วก็ก้อยมาเก็บแหมใหม่
ต้นนี้ดกแต๊ เอาละนี่ นี่ จิม ดกแต๊ดกว่า เป๋นบ้านเฮานี่บ่เหลือเนี่ย ข้างตางจะอี้นี่นะ นี่ เสียดายวันนี้บ่เอาพริกเกลือมา ถ้าเอามานี่จวดเลยเด้อ นี่นะ ผ่อละ นี่ เหรอ นี่ หันก็หน่วย นี่ หน่วยที่แท้ทรูเลยนี่ นี่ตั้งแต่ตังลุ่มเลย เนี่ย สุดตางเนี่ย แอปเปิ้ลหมดเลย แต่เดี๋ยวเฮาจะไปตางนี้ นี่ แล้วก็เลี้ยวมาตางนี้ ไปเรื่อยๆ เก็บ นี่ เฮาจะเก็บต้นนี้นะเจ้า ดงข้าวโพดจ้า นี่เฮาจะเก็บต้นนี้ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ มาจ่ายผ่อตั้งแต่ต้นข้าวโพดยังน้อย ตอนนี้ข้าวโพดใหญ่แล้ว
ผ่อเอาเต๊อะความดกของมันนะ กิ่งมันจ๋นปอโน้ม บ่ฮู้จะโน้มจะใด ถ้ามันหักได้มันก็คงจะหักแล้ว แต่มันก็ยังบ่หักนะ เอ๊ะ นี่ชอบขนาดเลยฤดูกาลนี้นะ
นี่ก่ำลังมอกเก็บไปดองต้นนี้นะ ก่ำลังดีนี่ นี่ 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 จวด แฟนบอกว่าเธอจะกินได้ยังไง เดี๋ยวเธอก็ขี้แตกหรอก ว่าดัน
เก็บกิ๋น เก็บกิ๋นอย่างเดียว นี่พอหน่วยละ ก่ำลังดีเหมาะกับก๋านดองขนาดเลย เก็บเอาไปดอง ปี๋แล้วก็ดองเหมือนกั๋น ปี๋นี้แหม ดองแหม กิ๋นจ๋นปอก้าย แต่ก็อย่างว่าละเนาะ
มอกก่ำลังดองลำ
มีหื้อกิ๋นยังดีกว่าบ่มีหื้อกิ๋น ของฟรี ฝรั่งขับจักรยานผ่านไปถามว่าอร่อยเหรอ เราก็บอกว่า
ชิม
เฮาก็บอกว่ามันอร่อยดี
ลองจิมหื้อผ่อเจ้า ธัมโม เปรี้ยวแต๊ เปรี้ยวว่า แต่ลำอยู่เด้อ ขี้แตก กำนี้ละ
คนผ่านไปผ่านมาก็ได้แต่มอง อีนี่ก็บ่สนใจ๋ เก็บอย่างเดียวจ้า ปี๋แล้วก็จะเอี้ยะ คนก็ถาม ปี๋นี้คนก็ถามแหม ป่อยหื้อถามไปเอี้ยะ บ่สนใจ๋ ดีกว่ามันร่วงบ่ดายบ่ดาย เสียดายมันเนาะ นี่ ผ่อแล้ว หน่วยมัน โอ้ แค่อยากหื้อมีบ้านเฮาพ่องเนาะ จะอี้นี่ บ้านเฮาปอบ่มีอะหยัง มีก้าบ่ากล้วยก๋า ยังดีมีจักรยานหื้อปั่น ถ้าบ่มีนี่ โอ้ย แห่หอบ ปิ๊กบ้านปอหอบหนัก
ปอละเจ้า แล้วก็ วันนี้ก็ โอ้ย ตกใส่หัว วันนี้ก็จะขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า แล้วก็ปะกั๋นในคลิปหน้านะเจ้า บ๊ายบาย